สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมสำหรับสถานะบล็อกปิดกั้น หรือว่าปิดใจก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการบล็อกโซเชียลนะคะ หรือว่าแค่รู้สึกว่ามันมีการปิดใจกันนะคะ ก็ดูรวมกันได้เลย แน่นอนคลิปนะคะเป็นลักษณะของแบบ random เป็นการสุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นจะดีที่สุดเลยนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งถ้าเลื่อนผ่านมาเจอ อยากกดเข้ามาดูก็กดเข้ามาดูได้เลย เพราะว่าต่อให้เวลาจะผ่านไปนานแล้ว เราจะเช็คที่พลังงานหลักกันนะว่ากดเข้ามาแล้วเนี่ยพลังงานหลักใช่ของคุณหรือเปล่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะกดเข้ามาดูกันได้เลยนะคะใครที่ผ่านเข้ามานะคะ อยากที่จะดูดวงส่วนตัวกับออมนะคะ แอดไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แอดไลน์จองคิวได้ตอนนี้คิวไม่ยาวนะคะ ถ้าบางครั้งทักมาอาจจะแบบแค่วัน 2 วัน หรืออาจจะได้ดูภายในวันนั้น อันนี้แล้วแต่ช่วงจังหวะจริงๆก็ลองสอบถามกันก่อนได้นะคะ ใครอยากจะมียันต์หนุนดวงส่วนบุคคลนะคะ ผูกวันเดือนปีเกิดใช้ได้ตลอดชีพ เพราะว่ามันเป็นวันเดือนปีเกิดของเรา เวลาเกิดอะไรใดๆก็ผูกนะคะ เป็นพลังงานจักรวาลนะคะ ดึงมาแล้วก็ประกอบกับอักขระล้านนาเนาะ อักษรโบราณล้านนานะคะ ที่ว่าเป็นการลงคาถาเรื่องที่เราขอ อันนี้จะผูกวันเดือนปีเกิดเป็นการปรับแก้ที่พื้นดวงเรานะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ได้ 100% นะทุกคน เพราะอย่าลืมว่า เราต้องมีการกระทำของเราร่วมด้วย อันนี้จะช่วยเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือขนาด 20 คูณ 20 นะคะ อันนี้จะพับ ใส่กระเป๋าติดตัวได้เลย เพราะเป็นกระดาษนะคะ จะใช้ได้แค่สีทองและสีเงินเท่านั้น นะคะ แต่ถ้าจะเอาเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะขอได้มากกว่า1เรื่อง คือไซส์เนี้ยจะขอได้1เรื่องใช่ไหม ไซส์ใหญ่เขาก็จะขอได้มากขึ้น มียันโอมด้วยนะคะ แล้วก็จะมียัน ปกตินะคะ ซึ่งจะเขียนลงบนผ้าใบก็จะได้หลากสีสันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจยันหนุนดวงส่วนบุคคลที่ใช้ได้ตลอดชีพแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้เลย ลองถามหลังไมค์ได้ หรือว่าจะคลิกไปดูรายละเอียดใต้คลิปก่อนก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้จะเป็นของออมเองนะคะ นี่ชื่อออมนะคะ ถ้าแบบนี้ข้อดีก็คือพับได้แต่แบบนั้นก็คงเป็นผ้าใบต้องแบบใส่กรอบหรือว่าหาที่วางสักนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะใครสนใจก็ลองทักทายสอบถามกันได้เลยนะคะ เอาละมา ยังไงก็ฝากด้วย ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อกันนะ ต่อช่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ออมนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแสนซับที่กำลังจะมาถึงแล้วนะ เอาละค่ะ เราจะมาเช็คพลังงานหลักกันนะ พลังงานหลักของชาวธาตุลมกับเขาค่ะ บล็อก ปิดกั้น ปิดใจนะคะ ขอดูพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขา หรือจะเป็นพลังงานหลักของตัวคุณก็ตามเนาะ ว้าว ความสัมพันธ์นี้ในบางคนที่กดเข้ามาดูนะคะ จะเชื่อเรื่องพระแม่ gaia หรือนับถือพระแม่ธรณี บางคนจะชอบกรวดน้ำแล้วก็ เป็นบทกรวดเป็นบทพูดที่เกี่ยวข้องกับพระแม่ธรณีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือไม่บางคนก็จะบูชาพระแม่ธรณีบีบมวยผมบางคนที่บ้านอาจจะมีหรือเปล่าบ้านเขาบ้านเรานะคะหรือเชื่อในเรื่องของพระแม่ gaia ถ้าแบบตะวันตกก็จะเรียกว่าพระแม่ gaia เนาะ นะคะก็แสดงว่าคนที่มาดูคลิปนี้ถ้าเกิดมีเรื่องของพระแม่ gaia เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วบางคนก็จะเชื่อเรื่อง twin flame soulmate ไปเลยเนาะเห็นเลขจักรวาลบ่อยๆ เชื่อเรื่องพลังงานจักรวาลนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็ได้ที่กดมาดูคลิปนี้นะคะแล้วก็ บางคนก็ชอบ manifest นะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีการดูแลกันก็ได้นะคะมันเป็นไพ่ nurturing เนี่ยมันเป็นไพ่ของการ nurturing นะคะการเลี้ยงดู แสดงว่าบางเคสอาจจะเป็นพลังงานในเชิงแบบ ดูแลกันนะคะคุณกับเขาเนี่ยเป็นพลังงานที่ดูแลกัน โอเอกันดูแลกันนะคะดูแลกันไปกันมาก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่บางคนจะเชื่อในพระแม่ gaia มากๆว่าเนี่ยท่านเนี่ยดูแลฉันอยู่นะคะ อ่ะบล็อกปิดกั้นปิดใจบางคนในที่เกิดวันอาทิตย์ ชอบหิน sunstone ชอบสีส้มนะคะ บางคนก็เกิดราศีสิงห์นะคะก็ได้เช่นกันนะคะแสดงว่าในที่นี้บางคนเกิด ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะเป็นชาวธาตุดินหรือเปล่านะคะเพราะว่าพระแม่ gaia ก็จะเกี่ยวกับพระแม่ธรณีเนาะนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี่ยพวกคุณพบเจอกันในฤดูร้อนหน้าร้อนก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นโอกาสดีๆซึ่งกันและกันหรือเปล่า นะคะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาซึ่งกันและกันแล้วก็ บางเคสเนี่ยจะเป็นพลังงานของคนมีชื่อเสียงนะคะเป็นบุคคลสาธารณะเป็นบุคคลในที่แจ้ง นะคะก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบรู้สึกได้เลยว่าเหมือนกับ เฮ้ยมันเป็นความสดใสมันเป็นความร่าเริง มันเป็นพลังงานดีๆหรือว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กันและกันก็ได้นะSummer โอ้เนี่ยออมมีความรู้สึกว่าพลังงานของชาวธาตุลมนะคะโดดเด่นคนที่เชื่อในเรื่องของจักรวาล พลังงานจักรวาลกฎแรงดึงดูดชอบ manifest นะคะ เชื่อในเรื่องของกาแล็กซี่ชอบดูดาวนะคะ อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วในบางเคสเนี่ยพวกคุณเนี่ยมีทัศนคติที่ตรงกันเรื่องนี้ก็ได้หรือต่างกันก็ได้เช่นกันนะคะ ทัศนคติตรงกันในเรื่องของความเชื่อที่เราพูดไปทั้งหมด แต่ในบางเคสก็จะมีปัญหาติดขัดเรื่องทัศนคติ นะ พวกคุณ เป็นพลังงานที่จับคู่กันแล้วแบบ มีความคิดสร้างสรรค์บรรเจิดหรือเปล่า ในบางเคสคือเคยฝันถึงกันนะคะในบางเคสเคยฝันถึงกันในบางเคสคือรู้สึกจับคู่กันแล้วมันมีไอเดีย หรือพวกคุณข้องเกี่ยวกันในเรื่องของโปรเจกต์ นะคะมีความฝันอะไรร่วมกันก็ได้ แต่เอามองเห็นความสัมพันธ์นี้ดูเป็นความสัมพันธ์ที่มีความคิดสร้างสรรค์หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำงานเกี่ยวกับครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ก็ได้นะ ทำไมออมมีความรู้สึกว่าพลังงานจะบวกมากกว่าลบนะพวกคุณอะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่บล็อกปิดกั้นปิดใจแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างอย่างที่บอกเป็นเรื่องทัศนคติก็ได้ เป็นเรื่องของการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้นะ แต่ถือว่าพลังงานดีจังเลยนะ ถ้าจาก ตรงเนี้ยเอาว่ามันแปลกมาแล้วพลังงานค่อนข้างดีนะ เหมือนกับใช้คำว่าทัศนคติเชิงบวกอะ แสดงว่าบางคนพยายามใช้ทัศนคติเชิงบวกกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะหรือพวกคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เขาคิดบวกเราคิดบวกหรือทัศนคติไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นนะอะล่ะเรามาดูค่ะลัคนาราศีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามนะคะแล้วก็เดือนที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอ5ราศี5เดือนนะ ชาวมีลัคนาราศีเมษหรือเดือนเมษายน ลัคนาราศีกันหรือเดือนกันยายน ลัคนาราศีพิจิกหรือเดือนพฤศจิกายน ลัคนาราศีเมถุนหรือเดือนมิถุนายน ลัคนาราศีกันซ้ำโดดเด่นเดือนกันยานะคะราศีกันอ่ะขอเพิ่มก่อนนะ ลัคนาราศีสิงห์หรือเดือนสิงหาคมนะคะน่าจะครบทีนี้เรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาถ้าได้เลข1กับเลข3เอามารวมกันเป็น13หรือ31ได้นะขอ5หมายเลขนะคะเลข3ค่ะ เลข6เลข8นะ เลข6ซ้ำโอเค6ซ้ำ2ครั้งต้องเอาใหม่ เลข9โอเค เลข3ซ้ำ3ซ้ำ2ครั้ง6ซ้ำ2ครั้ง เลข10นะคะแล้วก็ แถมให้แล้วกันจำได้เลข4โอเคน่าจะเกินแต่ไม่เป็นไรแถมให้นะ เอาล่ะนี่คือพลังงานหลักของคุณกับเขานะลองเช็คดูซิว่ามีส่วนตรงบ้างไหม 60% ตรงไปต่อได้เลยถ้ามันครึ่งๆกลางๆต้องทำใจว่าการดูนั้นจะไม่ได้แม่นมากนักแต่ถ้ามันตรง 60% เนี่ยการดูมันจะแม่นมันจะสนุกหน่อยนะคะแต่ถ้ามันน้อยกว่าครึ่งนึงเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงคลิปของคุณก็ได้หรือจะดูสนุกสนุกไปก็ได้เช่นกันนะ เอาล่ะ บล็อกปิดกั้นปิดใจธาตุลมออมขออนุญาตเช็คเลยว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันเลยคุณกับเขา เนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นอีกแล้ว เมื่อกี้ก็มีพระอาทิตย์ บางคนชอบจี้รูปพระอาทิตย์ ชอบใส่อะไรก็ตาม ชอบสัญลักษณ์ที่เป็นรูปพระอาทิตย์ สัญลักษณ์พระอาทิตย์ที่เป็นกลมๆ แล้วก็มีแฉกๆๆๆนะคะ ชอบวาดหรอ หรือว่าเป็นวงกลมแล้วก็แบบเป็นรูปพระอาทิตย์อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ ชอบสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ นะคะ เกิดวันอาทิตย์ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีลูกแล้ว นะคะ เอาว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นโอกาสดีๆเข้ามาจริงๆนะ แล้วก็โดดเด่นจะเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นดาราด้วยนะ พลังงานแบบ เจิดจ้า คนใดคนหนึ่งเด็กกว่ามากๆ คนใดคนหนึ่งหน้าเด็ก นิสัยเหมือนเด็ก นะคะ พลังงานเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยมันเจิดจ้าเจิดจรัส พลังงานดีๆ แต่ว่าอาจจะข้องเกี่ยวเรื่องงานก็ได้ ในบางเคสคือแบบมี 18 บวกกันแล้ว อาจจะมีแค่ครั้ง 2 ครั้ง มีอะไรกันไม่บ่อยเลย หรือแค่ครั้งเดียวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่การงานนำพาเข้ามาหรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์ที่มี passion มีไอเดียจริงๆด้วยนะเนี่ย ตอนนี้พวกคุณเป็นยังไง ในบางเคสทำงานด้วยกันนะคะ แบบ ทำงานร่วมกัน แล้ว ระแวงเรื่องความสัมพันธ์จะถูกเปิดเผย แต่ในบางเคสมีอะไรบางอย่างเปิดเผยออกมาเป็น The Sun กระจ่างออกมาสว่างออกมา แล้วรู้สึกกังวลระแวงกับตรงนั้น เป็นคำพูด เป็นข้อความข่าวสารหรืออะไรก็ได้ที่แบบมันกระจ่างออกมา แล้วกังวลระแวงนะคะ ก็ได้เช่นกัน แสดงว่าความสัมพันธ์นี้มันดูมีความ ระแวงระวังตัวหรือว่า ไม่ค่อยไว้ใจกันก็ได้นะ หรือแบบดูแล้วต้องแอบอะไรกันแบบแอบชอบกันหรือว่าแอบคุยกัน ได้สำหรับอะไรเนี่ย เป็นเพื่อนกัน friend zone นะคะ ความสัมพันธ์แบบร่วมกลุ่มร่วมทีม ปาร์ตี้ hang out drink ดื่มกัน มี one night stand กัน เป็นความสัมพันธ์ที่สมมุตินะคะ แบบไปปาร์ตี้ hang out drink ดื่ม แล้วก็มีเซ็กกัน ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะ ตอนนี้พวกคุณเป็นยังไง ขออีก2ใบ ด้วยความที่มันเป็นพลังงานในลักษณะของกลุ่มสังคมร่วมกันนะคะ องค์กร หรือว่าเป็นคนคุยกันเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะ คุยกันน้อยก็ได้ มีการคุยกันน้อย ลงมากๆนะคะ รอข้อความรอการตอบ นะคะ เช่นพิมพ์ไปแล้วไม่อ่าน ไม่ตอบ ไม่ว่าเขาหรือเรานะ ไม่อ่าน ไม่ตอบ หรืออ่านแต่ไม่ตอบ รออยู่ นะคะ รอการตอบสนองข้อความ รอการที่จะกลับมาหากัน นะคะ รอที่จะได้พูดคุยปรึกษาอะไรกัน แต่ว่าพลังงานอะมันออกแนว น่าจะเป็นความสัมพันธ์ friend zone หรือไม่งั้นก็จะเป็นแบบรักเรา 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จากไพ่อะ ปัจจุบันเนี่ยไพ่ไม่ได้ขึ้นชัดเจนว่ามีการบล็อกปิดกั้นนะคะ แต่อาจจะแค่คุยน้อย ตอบช้า คุยกันแบบรอข้อความกันอะไรอย่างเงี้ย หรือพวกคุณน่ะเป็นคนในกลุ่มสังคมร่วมกันอะไรบางอย่าง แล้วรอที่จะได้เจอกันตามสถานการณ์ที่จะได้เจออะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะ เขารู้สึกยังไงบ้างเนี่ย บล็อกปิดกั้นปิดใจธาตุลม ตัวเขาเองรู้สึกยังไงกับคุณ ผูกพันมาก คุณเป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นความอบอุ่น เป็นใครบางคนที่เขาสนิทใจด้วย หรือพวกคุณเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ เขาผูกพันค่ะ ผูกพัน มันมีความสนิทใจ มันมีความแน่นแฟ้นอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกอบอุ่น มีความฝันร่วมกันก็ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณคือใครบางคนที่แบบค่อนข้างลงตัวในความรู้สึกของเขานะคะ มีไพ่ชาวกันย์เมถุนวันพุธนะคะ The Magician นะ คุณเป็นใครบางคนที่เหมือนลงตัว เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่หรือเป็นคนที่ลงตัว เป็นใครบางคนที่เขาไปขอพรมาหรืออธิษฐานจิตมาก็ได้ นะคะ เขารู้สึกยังไงกับลม แล้วคุณก็ไม่ง่ายเลยด้วย มีไพ่ราศีสิงห์อีกแล้วนะคะ คุณดูไม่ใช่ของง่ายเลยนะเนี่ย นะคะ คุณดูไม่ใช่ของง่ายเลย ยาก การที่จะปรับคุณเอาคุณให้อยู่หมัดไม่ง่าย ยาก นะคะ แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอยากคุยกับเขา หรือว่าเขาไม่ได้อยากคุยเยอะก็ได้ หรือเขาอยากสู้นะคะ ก็ได้เช่นกัน คุณเป็นของ ยาก หรือเป็นของที่ไม่ง่ายที่เขาเองอยากสู้ นะคะ หรือว่าไอ้สถานการณ์เนี้ยที่มันยาก มันไม่ง่ายเนี่ย มันทำให้เขาอะไม่อยากคุยแล้วก็ได้นะคะ ในบางเคสเขาไม่อยากคุยละ หรือเขารู้สึกว่าตัวคุณเองดูไม่ค่อยอยากคุยกับเขา อะแต่ออมมองว่าเขาน่าจะยังอยากคุยกับคุณอยู่ เขามองว่าคุณเป็นคนคุยที่น่ารักดีนะ การได้คุยกับคุณมันแบบมันกุ๊กกิ๊กยุกกิ๊กแล้วก็แบบว่าบางเคสก็คุยเรื่อง18บวกได้ คุยเรื่องสัพเพเหระ คุยหมาหยอกไก่ คุยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็มองว่าคุณเป็นคนคุยที่น่ารักดีนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ชอบการคุยเยอะหรือเปล่า ดูใต้สำรับก่อน มีไพ่ชาวกรกฎ เขารู้สึกว่ามันมีความยาก เขามองว่าคุณดื้อก็ได้นะชาวธาตุลมนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะดื้อหัวแข็งหัวรั้นนะคะ หรือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีความยากอยู่นะ อายุเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา วัฒนธรรม ระยะทาง วิธีคิด ทัศนคติ หรืออะไรก็ได้ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ง่าย หรือเขามองว่าคุณน่ะไม่ง่ายจริงๆ คุณเป็นของยากสำหรับเขา แล้วความแตกต่างที่มีระหว่างกันมันทำให้เขาแบบต้องดิวด้วยปัญญาจริงๆ ต้องดิวด้วยสมอง ต้องดิวด้วยปัญญา ดูแล้วเขาน่าจะอยากไฟท์นะ แต่ความภายใต้การอยากไฟท์มันเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเขาอาจจะอยากคุยน้อยไม่ได้อยากคุยเยอะ ก็ได้นะ นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปความรู้สึกเอามองว่าเขามองว่าคุณคือของยาก คุณไม่ง่ายเลย นะคะ แล้ว เขามองว่าคุณน่ารักอะ น่าจะยังอยากคุยกับคุณอยู่ นะ ผูกพันน่ะ ผูกพัน แล้วเขาจะทำยังไง บล็อก ปิดกั้น ปิดใจ ธาตุลม เขาจะทำยังไง โอ้ เขาชอบคุณเนาะ คิดถึง คิดถึงนะ หนึ่งถ้วยเนี่ย คิดถึงผูกพัน เขาจะทำยังไง ในบางเคสก็ส่องนะคะ ทบทวนอยู่ กำลังทบทวนอดีตที่ผ่านมา ทบทวนตัวเอง ทบทวนความสัมพันธ์นี้ หรือส่อง นะ มีไพ่ชาวกัน เขาจะทำยังไง ในบางเคสเขากำลังโฟกัสอะไรบางอย่างอยู่นะคะ โฟกัสงานอดิเรก โฟกัส ใครบางคนในชีวิต โฟกัสลูก หรือโอกาสอะไรบางอย่างที่เข้ามาก็ได้นะ เขาจะทำยังไงกับลม เนี่ย มันเป็นความรักความผูกพัน ความปรารถนาดีว่าเขาเป็นห่วงคุณ เขาจะทำยังไง เขาเป็นห่วงคุณ ยังผูกพันอยู่เลยอ่ะ เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง ขออีกใบก่อน แต่สถานการณ์เนี้ยมันทำให้เขาต้องระวังตัวหรือต้องสงวนท่าทีไหมอะ สถานการณ์นี้ทำให้เขาต้องสงวนท่าทีไหมคะ เขาจะทำยังไง ออมว่าดูใต้สำรับก่อนสิ อาจจะแบบ keep connection ไว้หรืออยากรักษา คุณไว้ก็ได้ ทีนี้ กรณีเงียบเพราะบล็อก โซเชียล กรณีบล็อกโซเชียลก่อนนะ ถ้าบล็อกโซเชียลเขาจะทำยังไง ออมมองว่าเขา รักผูกพัน แต่ในเมื่อมันบล็อกมันนิ่ง เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาก็ต้องสงวนท่าทีแล้วก็ move on ถูกไหม อันนี้กรณีบล็อกแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ แต่ทีนี้ถ้ามันไม่ได้บล็อกกันน่ะ ออมว่าเขายังอยากเข้าหาคุณ สิ่งที่เขาจะทำ แต่ว่า เขาจะสงวนท่าทีหน่อยนะคะ อาจจะรักษา connection นี้ไว้ แล้วก็ค่อนข้างสงวนท่าที อาจจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้มันมั่นคงในจุดที่มันเป็นน่ะ เขาจะทำยังไงกับคุณอีก มีไพ่ชาวมีน ถ้านิ่งบล็อกกันจริงๆออมมองว่าเขาน่าจะอยากตัดใจเหมือนกันนะ ถ้านิ่งแล้วบล็อกกันจริงๆนะน่าจะอยากตัดใจเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ถึงขั้นนิ่งบล็อกมากมายนักเนี่ย แค่ปิดใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ออมมองว่าเขายังต้องการความชัดเจนอะไรบางอย่างค่ะ เขาจะทำยังไง ออมมองว่าเหมือนเขายังอยากได้ความชัดเจนอะไรบางอย่างนะ อยากจะเคลียร์ใจ อยากจะเคลียร์แผล อยากจะ ได้รับความชัดเจนอะไรบางอย่าง เขาจะทำยังไง ออมมีความรู้สึกว่าเขายังอยากรู้ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมนะ เขายังอยากรู้ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม ใช่ค่ะ เหมือนเขายังอยากรู้ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม การ take action เนี่ย น่าจะยังต้องการโอกาสค่ะ จะเป็นในทิศทางของการยังต้องการโอกาส เป็นการ take action ของการแบบรักษา connection ไว้ ยังต้องการโอกาส แต่ถ้าบล็อกน่าจะพยายาม move on เขาจะ take action ยังไงขอใบเดียวแล้วกัน บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจเขาจะ take action ยังไงขอใบเดียวเท่านั้น ส่อง <laughs> ส่อง สืบ ส่อง แล้วก็ดูหมอเล่น pick a deck pick a card หรืออะไรก็ได้ คือถ้ามันบล็อกโซเชียลติดต่อไม่ได้เลยแน่นอนเขาทำอะไรไม่ได้ก็ทำได้แค่พยายามอยากสอดส่อง ไปดูหมอหรืออะไรนะ เพื่อที่จะเคลียร์ข้อสงสัยของตัวเองนะคะ แต่ถ้าสถานการณ์ไม่ได้บล็อก กันขนาดนั้นเนี่ย เอามองว่าเขาก็คงจะอยากเคลียร์ใจกับคุณแหละ การ take action ก็จะเหมือนมาพูดนั่นพูดนี่มาเคลียร์อะไร บางทีก็จะมากดไลค์กดหัวใจกดอะไรส่อง story ให้คุณเห็นอะไรเงี้ย นะคะ การ take action ก็จะ เป็นไปแบบ มาหายๆ เอาแค่พอให้ ไม่ไปไหนจากกันน่ะ กรณีไม่ได้บล็อกโซเชียลนะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไปเหรอ บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจ ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงเหรอ ไม่แน่ใจสถานการณ์นี้เป็นรักทางเลือกหรือว่าพวกคุณเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันไหม หรืออย่างที่บอกเป็นคนดังมีชื่อเสียงหรือเปล่า นะคะ หรือว่าพวกคุณเกี่ยวข้องกันในวงสังคมวงกว้างอะไรบางอย่างหรือเปล่า นะคะ มันยังเป็นเช่นนั้นอยู่ นะคะ มีไพ่เมถุนนะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปทิศทาง แต่อาจจะมีการนิ่งสงวนท่าทีหรือการรักษาภาพลักษณ์ได้ มีไพ่ชาวเมษนะคะ นิ่งสงวนท่าทีรักษาภาพลักษณ์กันด้วย ค่อนข้างเงียบทีเดียวนะ อาจจะแอบรักแอบชอบ แอบคุยกัน หรือว่ารู้สึกว่ามันนิ่งจนมันเงียบมากๆนะคะ มันดูแล้ว มันอ่านเกมไม่ออกเลยอะมันไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง เนี่ยอาจจะมีรอยร้าวมีระยะห่างจริงๆที่ทางแนวโน้มนะ มีรอยร้าวมีระยะห่าง นะคะ แต่อาจจะยังร่วมงานกันยังเรียนด้วยกัน หรือยังรู้สึกสนใจกัน หรือว่ายังมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยโดดเด่นพวกคุณ สมมตินะคะ เป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันที่ยังต้องดีลกันด้วยบางเรื่องบางราว ก็จะยังเป็นเช่นนั้นอยู่ แต่ในบางเคส ถ้าเกิดพวกคุณมีรอยร้าวอะไรกัน มีโอกาสที่พวกคุณจะได้หันหน้ามาคุยกัน มีโอกาสที่จะได้ดีลกันนะคะ ได้ดีล ได้หันหน้าคุยกัน นะคะ ได้มามีข้อตกลงอะไรกันบางอย่าง เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันอาจจะชวนทำให้รู้สึกฉงนสงสัย มันดูเป็นความลับ มันดูนิ่ง มันดูเงียบ แต่ จะมีโอกาสค่ะนะคะ ที่จะได้มา มีข้อตกลงหรือว่ามาดีลกันมาคืนดีกันหรือมาพูดคุยกันอะไรบางอย่าง แต่ในบางเคสก็คงจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนำพามาให้พวกคุณยังต้องดีลกันนะคะ เอาแล้วอย่างนี้ถ้า บล็อกสนิทอะจะเป็นยังไง <laughs> ขอใบเดียวแล้วกันนะ ถ้าบล็อกสนิทเลย บล็อกสนิทเลยจะเป็นยังไง ก็บล็อกต่อไปแนวโน้ม ถ้าบล็อกสนิทเพราะว่ามันยังเสียความรู้สึกกันอยู่นะ มันยังมีเรื่องเสียความรู้สึกกันอยู่ บล็อกก็คือจะบล็อกเลยนะเนี่ยบล็อกก็คือบล็อกเลยค่ะ เอาชนะกันด้วยอีกต่างหากนะ ทัศนคติไม่ลงรอยกัน แต่ว่ามีใจหวั่นไหว มีใจหวั่นไหวกันอยู่ หวั่นไหวแต่ไม่ทำอะไรเพราะอยากเอาชนะก็ได้นะ ขอคำแนะนำค่ะ บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจธาตุลมคำแนะนำ อุปสรรคครั้งนี้ หรือพวกคุณนั้น ลงเรือลำเดียวกัน ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรค คำแนะนำนะคะ แต่ว่ามันยังมีความสุขอยู่หรือเปล่า 4 เหรียญ คำแนะนำให้คุณ 8 ดาบ 2 เหรียญนะคะ ใต้สำรับ Queen of Swords คำแนะนำ อาจจะเป็นจังหวะที่ ใช้เหตุใช้ผล กับตัวเองในเรื่องของ การหาความสุขให้ตัวเอง ถ้ายังไม่พร้อมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ให้ประคับประคองความสุขของตัวเองไว้ก่อน ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขอะคำแนะนำนะ ออมมองเห็นความสัมพันธ์นี้มันคงจะมีอุปสรรค ไม่ว่าไม่ฝั่งคุณหรือเขา นะคะ มีอุปสรรค มีความเป็นม่ายมีลูกติดก็ได้ ทีเนี้ย ออมมองเห็นแม้ว่ามันจะมีความสุขแต่ออมมองเห็นค่ะไอ้อุปสรรคหรือข้อจำกัดในความสัมพันธ์เนี้ยเป็นอะไรที่อาจจะ มันไม่ง่ายจริงๆอะมันเหมือนมันต้องใช้สติมันต้องใช้เหตุใช้ผลจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่พร้อมจริงๆก็ประคับประคองความสุขของตัวเองไว้ก่อนค่ะนะคะ สิ่งที่ต้องทำมากที่สุดคือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขค่ะนี่คือคำแนะนำเลยนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอาละเรามาดูข้อความค่ะ แต่ถ้าพวกคุณข้องเกี่ยวกัน เช่นยังพึงพอใจการที่จะมีกันไพ่บอกว่าคุณจำเป็นต้องใช้เหตุและผลให้มากในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ และการที่จะใช้เหตุใช้ผลในความสัมพันธ์นี้ให้มากอาจจะมาจากสติใช้สมองก็ได้แต่การมีเหตุมีผลในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีเพื่อที่จะประคับประคองสถานการณ์ไว้กรณียังพึงพอใจกันและกันหรือยังจำเป็นต้องมีกันและกันไป นะคะก็รักษาตัวเองให้ดีให้เราครองสติให้ได้มีเหตุมีผลให้ได้ นะคะ แล้วก็ บางทีความตั้งใจเอาจริงเอาจังความมุ่งมั่นอาจจะช่วยประคับประคองสถานการณ์ได้ด้วย Queen of Swords นะ แต่ไพ่ดูแล้วไม่ได้อยากให้คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองอะอยากให้คุณอยู่ในจุดที่รักตัวเองและเป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะ ข้อความค่ะ บล็อกปิดกั้นหรือปิดใจเขาอยากบอกคุณว่า เขาหวังว่าจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณไม่รู้ข่าวดีอะไรนะคะ เขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่ง ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกัน และเขาหวังว่าจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้นะ เขาบอกว่าเราต่างก็รู้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับคุณก็ได้ อาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสม แล้วเขาก็ไม่สามารถให้คุณไปเข้าใกล้เขาได้มากด้วยค่ะ มี barrier มีกำแพงหรือเปล่าเขาบอกว่าชีวิตเขามันไม่ได้เป็นแบบอย่างที่เขาอยากให้เป็นเลย หรือไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นก็ได้นะคะไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการ แล้วเขาก็รู้ตัวดีว่าเขาทำอะไรให้มันแบบยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะคะ เขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงกับคุณค่ะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะซ่อนตัวเองซ่อนตัวตนที่แท้จริงแต่เขาก็ยังอยากสัมผัส อะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่งชอบสถานการณ์นั้นแล้วอยากรู้สึกอีกนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไงมากๆเลยอะ ใต้สำรับเขายังจำดีเทลวันนั้นได้อยู่เลยเป็นวันที่เขาประทับใจนะเขายังจำได้ดีนะคะเอาล่ะก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมใครอยากสั่งนะคะยันหนุนดวงนะมีทั้งผืนเล็กผืนใหญ่นะคะยังไงก็ลองกดไปดูข้อมูลใต้คลิปก่อนได้นะคะหรือว่าติดต่อสอบถามหลังไมค์ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ